ต่อไป นะครับใส่ลูกสูบ ใส่สลักก่อนนะครับ ใส่สลักก่อน นะครับนี่คือสลักลูกสูบ ใส่ประโยชน์คักๆกับ ครับ ครับปิ้นล็อกใส่เข้าไป ครับ นะครับเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ เราสิใส่แหวน ครับใส่แหวนพี่น้องใส่แหวนเข้าไป ใส่ตัวแรกนะครับ เอาไปทำตามได้เด้อครับแต่อย่าเฮ็ดผิด ผิดมากกับรับแก้คือเก่าหั่นล่ะ เพราะเราแก้ทั้งบนแก้ทั้งล่าง ครับแหวนตัวที่3ใส่เข้าไป แหวนตัวที่2ครับตัวสุดท้าย เป็นตัวที่1นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อใส่แหวน ครับชาบของเพื่อนกันชาบเก่านั่นแหละครับใส่ได้อยู่เพราะว่าชาบมันดีอยู่ นะครับบ่ต้องไป ซื้อให้มันเสีย ใส่ได้อยู่ครับเปลี่ยนชาบเข้าไปนำ นะครับนี่ถ้ามีห้อยจังสี่อย่าใส่เด้อครับนี่ ถ้าชาบเป็นแบบนี้อย่าใส่ ครับถึงสิเป็นคูโบต้า standard อยู่กับสร้าง อันนี้เพิ่นว่าชาบมีห้อย ครับชาบมีห้อยอย่าใส่เด้อครับพี่น้องเด้อ ครับเปลี่ยนออกไหม บ่อึด ครับเอา stop ไปก่อน